สวยครับ สวย อืม เข้ามาครับ สวยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับ Mahjong Ways สองนะครับ มารับชมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ไปครับ ทุนสามร้อยนะครับ เดี๋ยวมา auto ก่อนนะครับสิบไม้ครับ ไป ยังไม่มาครับ ยังไม่มา ไปต่อครับ เอ้า มาแล้ว มาแล้วครับ หนึ่งพันสี่สิบสองครับ เข้ามาชุดแรกครับ ต่อครับ สวยครับ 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 นี่ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปดครับ เข้ามานะครับชุดนี้ครับ สวยครับ สวย อืม เข้ามาครับ สวยครับ เข้ามาชุดนี้ชุดใหญ่จริงๆครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบครับ ต่ออีกหน่อย ไม้สองร้อยพอครับ สวยครับ สวยครับ อืม สวยครับชุดนี้สวยมากครับ เข้ามา ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ มาดูรางวัลรวมครับ เรารวมได้มานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้เฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ กิจกรรมมันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับเฮียเมาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ